ไม่เน้นหวานออกสื่อ เปิด ห้า คู่รักดารา รูปคู่น้อยแต่รักกันมาก ต้องบอกเลยว่าหาดูยากมากสำหรับภาพคู่ของคู่รักคนดังเหล่านี้ แต่พอลงรูปทีก็ทำเอาเซอร์ไพรส์กันทั้งวงการ จะมีใครกันบ้างไปชมกันเลยจ้า อันดับที่ ห้า มาริโอและจันจี เป็นคู่รักที่คบหากันมานานหลายปีแล้ว แต่ก็ไม่ค่อยจะมีรูปคู่ให้แฟนๆได้เห็น ซึ่งล่าสุดก็สามารถเรียกเสียงฮือฮาไปเลยทีเดียว เพราะในที่สุดพระเอกพันล้านอย่างมาริโอเมาเลอร์กับจันจีจันจิรา ก็เปิดวาร์ปลงภาพคู่ให้ได้ฟินกันสักที เนื่องในวันเกิดของหนุ่มมาริโอเมื่อวันที่ ห้า ธันวาคมที่ผ่านมา สาวจันจีก็ได้ถือโอกาสเซอร์ไพรส์ส่งเค้กวันเกิดสุดน่ารักให้ฝ่ายชาย และที่สำคัญใน ไอ จี ของสาวจันจีก็มีรูปมอบเค้กให้กับมาริโอแบบหวานๆ เรียกได้ว่าเป็นภาพที่แฟนคลับแทบไม่เคยได้เห็นวันเกิดปีนี้ของมาริโอพิเศษจริงๆเลยล่ะจ้า อันดับที่ สี่ พีทและมารี เป็นคู่รักที่ยังไม่ออกมาเปิดตัวอย่างเป็นทางการสักทีสำหรับอดีตนักร้องสุดคูลอย่างพีทกาไซที่ล่าสุดได้ออกมายอมรับกับสื่อว่ากำลังคบหาดูใจกับนางเอกสาวมารีเบอร์เนอร์อยู่ ซึ่งก็ทำเอาแฟนๆหายคาใจจากที่ลุ้นตัวโก่งว่าคู่นี้คบหากันอยู่หรือไม่ ซึ่งเจ้าตัวก็ได้บอกว่าดูใจมาได้ระยะเวลาหนึ่งปีแล้ว งานนี้ก็ยังไม่มีรูปคู่ออกมาให้เห็นผ่าน ไอ จี แต่ตอนนี้รูปคู่คงต้องมีมาเร็วๆนี้บ้างแล้ว อันดับที่ สาม นุ่นต๊อด เป็นคู่รักที่ครองคู่กันมานานหลายปีแล้ว สำหรับคู่ของนางเอกตัวแม่สุดฮอตอย่างนุ่นวรนุชและคุณสามีอย่างต๊อดปิติ ทายาทธุรกิจเบียร์สิงห์ ถึงแม้จะไม่ค่อยมีภาพหวานๆออกมาให้เห็นสักเท่าไหร่ เพราะต่างฝ่ายก็ต่างยุ่งกับงานของตัวเอง แต่เมื่อไหร่ที่ได้โชว์ความหวานออกมาที แฟนคลับก็แห่แซวว่าเป็นภาพหายากมาก แต่มาแต่ละครั้งน่ารักจนต้องเซฟเก็บไว้เลยทีเดียว อันดับที่ สอง ชินและลิลลี่ เป็นอีกหนึ่งคู่รักคู่หวานที่ไม่ค่อยได้เห็นรูปคู่ผ่านทางโซเชียลสักเท่าไหร่ สำหรับคู่ของนักร้องหนุ่มอย่างชินชินวุฒิกับหวานใจนักแสดงสาวอย่างลิลลี่พันธิลา ที่ปลูกต้นรักมายาวนานกว่า เจ็ด ปีเห็นจะได้ แม้รูปคู่มีน้อยแต่ลงใน ไอ จี แต่ละครั้งก็น่ารักและหวานสุดๆ อันดับที่ หนึ่ง แอนและเอ ดูใจยาวนานรู้จักกันมา ยี่สิบ ปี สำหรับนางเอกผู้จัดคนดังอย่างแอนทองประสมกับหวานใจเอธินพันธ์ เรียกได้ว่าเป็นคู่รักที่คบหาดูกันมายาวนานมากๆ ด้านหนุ่มเอนั้นก็มักจะเป็นฝ่ายถ่ายภาพสวยๆให้กับหวานใจมากกว่าการที่จะมีรูปคู่กันออกมาให้เห็น ซึ่งเวลามีภาพคู่ออกมาแต่ละทีก็ทำเอาแฟนคลับฮือฮาอดแซวในความน่ารักไม่ได้จริงๆ แถมยังลุ้นให้ทั้งคู่แต่งงานกันเร็วๆอีกด้วย